ผมอายุ หกสิบสี่ ปี เริ่มเก็บเงินจริงจังและลงทุนตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ขอยืนยันว่าคลิปนี้เป็นพลังทวีจริงๆ มาเห็นผมเมื่อผมอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป ปัจจุบันรู้สึกสบายใจและดีใจที่ตัวเองมีวินัยที่แทบไม่ได้เบิกเงินมาใช้ อันนี้ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับ คือจริงๆตอนแรกที่ผมรู้จักเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย ผมก็ รู้สึกว่าโอเคนี่แหละ คือสิ่งที่ชีวิตฉันต้องการในเรื่องของการเงิน ฉันมีแผนที่ฉันจะไปแล้ว ถ้าเงินทบต้นแล้วมันจะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ ยินดีด้วย แล้วก็อยากจะบอกทุกคนนะครับ ที่อาจจะเพิ่งรู้จักดอกเบี้ยทบต้น รู้เพิ่งรู้เรื่องของการลงทุนเนี่ยว่ามันไม่มีคำว่าสายไปนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยการลงทุนเนี่ยคุณเริ่มเมื่อไหร่มันก็ดีเท่านั้นนะครับ เพราะสุดท้ายมันคือการที่เราค่อยๆสะสมเงินไปนะครับ เพื่อเอาให้เราในอนาคตใช้หรือมาดูแลเราตอนอายุมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้เร็วก็ดี รู้ช้าก็ไม่เป็นไร ก็ดีกว่าไม่รู้เลย หรือดีกว่าจะไปรู้อีกที สิบ ปีข้างหน้า แต่สิ่งที่สำคัญกว่าว่ารู้ช้ารู้เร็วก็คืออะไรครับ ถ้ารู้เสร็จแล้วเราเริ่มลงมือทำ เริ่มวางแผนทางการเงิน เริ่มสะสม เริ่มลงทุนแบบเนี้ยก็จะดีที่สุด แล้วก็ จากที่ดูนะครับ ไม่มีปัญหาเลย จะอายุ ห้าสิบห้า จะอายุ หกสิบสี่ คือผมว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าเรารู้จักแล้วเราทำมัน ยังไงความสุขมันเริ่มจากตรงนี้แล้วล่ะครับ ก็สู้ๆต่อไปนะครับ